ไม่ยากไปไหนวะ
Leon, look!
ลีออนแม่งก่อยเลย
Leon, look!
Over here! Get in!
โอเคไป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 มีคนมามีคนมา support เราแล้ว โดดเชดเกือบไม่รอดเอา รอดเอารอดไหมเนี่ยโอ้โห ไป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  โอเค เชี่ยไม่ hardcore สัสๆเลยเนี่ย เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย อ้าว engine แดง engine แดง เชียแล้วเลออนเขาโอ้โหเพียวเพียว
I can't bring her up. Come on.
โอ้โห เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูขับเหรอ อะไร
Come on, pull up!
โอ้โห
This thing isn't gonna hold up much longer.
Just a few more blocks.
อ้าวเป็นซอมบี้ไปแล้วผลักตกไปเลย
Elena!
ไอ้เหี้ยยากไอ้ยิงผิดยิงผิด เออไปซะไปซะ เอ้ย เชิญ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 
Shit! Hold on!
เชียร์แล้วไง โอ้ไฟโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่โหดมากอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยเจ็บเลยเจ็บ จุกเลยครับทีนี้ เฮ้ยมีข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ ผีเต็มอ่ะ กระจกแตกนี่เสร็จเลยเนี่ย ผีซับอีก
You all right?
Yeah.
โอเคครับ มาอีก